ที่ตราดกันบ้างคุณผู้ชมครับเกิดเหตุคือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่าคุณตำรวจมาหน่อยที่ร้านขายหัวหมู ทะเลาะกันผู้หญิงคนนึงมากับพนักงานปั๊มรีบมาเร็วจะใส่กันอยู่แล้วพอไปถึงตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกันแน่มาดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกันครับ
ยังไงเจ๊ยังไงแล้วตกลงได้คืนแล้ว ครบไหม
คือเงินเนี่ยเราเจอมาแต่เราเด็กปั๊มมาถามเขาใช่ไหมต้องฟังเราก่อนนะว่าเราถามมันเป็นของเด็กปั๊มจริงหรือเปล่า แต่ในเมื่อของเด็กปั๊มจริงอ่ะเราก็ยินดีคืนให้เราไม่ได้เอาเพราะว่าคนมาไม่พูดกับเราดีเลยสักคนเดียวมาถึงก็มาจู่ไม่มีใครเรายินดีคืนให้เราไม่ได้เอาหรอกเพราะว่าเราเจอใช่ไหมเราไม่ได้ขโมย
เราเอะใจไหม
ไม่ใช่ของเราแต่รู้ว่าเราเจอ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะฮะคือตอนแรกผมเห็นคลิปเนี่ยผมงงนะ
ครับ
ตำรวจมาถึงถามคืนยัง แล้วก็คืนแล้วอีกสักพักหนึ่งนี่ฮะพี่ท่านนี้บอกว่าไม่ใช่ไม่คืนแต่แหมมันไม่ทวงดีๆไงพูดจาไม่ดีเลยไม่ตั้งใจจะเอาไปหรอกนะเอามาดูกันหน่อยครับเรื่องนี้เกิดอะไรกันขึ้นนะครับเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาบริเวณร้านขายหัวหมูใกล้เคียงกับปั๊มน้ำมันเชลสาขาหนองเสม็ดที่จังหวัดตราดนะครับต้องบอกก่อนว่าร้านเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยนะแต่ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายเขามาปะกันตรงนี้พอดีครับนางเอคือพี่คนนี้แหละครับเสื้อเขียวๆนี่แหละทะเลาะกับกลุ่มพนักงานปั๊มน้ำมันที่ตามมาจากหน้าปั๊มต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรครับคืออย่างนี้ฮะตัวพนักงานปั๊มบอกว่าเปิดกล้องวงจรปิดดูไปเห็นว่าตัวพี่เอนี่แหละผู้หญิงเสื้อเขียวฮะแวะมาเติมน้ำมันที่ปั๊มแล้วไปเจอเงิน 6,000 บาทตกอยู่ที่พื้นซึ่งพนักงานปั๊มบอกว่ามันเป็นของปั๊มค่ะแต่เห็นภาพเลยว่าพี่เอเนี่ยก้มลงหยิบแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเด็กปั๊มก็ตกใจไงเงินหายเพราะเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับคุณผู้ชมถ้าหากว่าเงินหายเนี่ยพนักงานต้องออกเองเขาก็เลยขี่ตามไปพอไปเจอกับตัวพี่เอเข้าก็บอกว่าพี่เอเก็บเงินไปหรือเปล่า คืนมาเถอะปรากฏว่าเถียงกันไปกันมาเพราะพี่เอบอกว่าอีกฝ่ายพูดไม่ดีกับฉันครับ
ถ้าไม่ใช่เป็นของเด็กปั๊มเขาจะแบ่งเขาเท่าไหร่เขาพูดแบบนี้นี่ก็เลยบอกไม่ได้แบ่งไม่ได้เพราะว่านี่เป็นเงินของปั๊มไม่ใช่เงินของคนอื่น ต่อให้เป็นของคนอื่นป้าก็ทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วถ้าป้าอยากได้สินน้ำใจป้าต้องไปคุยกับเจ้าของปั๊มนี่พูดแบบนี้
ตามที่เห็นเลยครับคือที่เป็นเรื่องเพราะว่าพอพี่พนักงานปั๊มตามมาเจอก็บอกว่าป้าเอาเงินมาคืนหน่อยป้าบอกว่าแบ่งเท่าไหร่เด็กก็เลยบอกพี่แบ่งไม่ได้พี่หยิบไปแบบเนี้ยมันเข้าข่ายขโมยของถูกไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคืนมาเถอะแล้วขณะนั้นคือพอดีตำรวจมาพอดี
อา
ตำรวจก็เลยบอกว่าป้าใจเย็นๆนะป้าเอนะป้าต้องคืนเขาจริงๆเพราะว่าที่ป้าหยิบมาเนี่ยไม่ใช่ป้าเจอเพราะป้าเนี่ยหยิบมาแล้วมาต่อเลยเหมือนจะมาซื้อของแต่ป้าเอบอกว่าฉันไม่ได้จะหนี ฉันเก็บไว้ก็เลยมาเฉยๆก็กะว่าจะคืนแต่จะถามก่อนว่าจะแบ่งเท่าไหร่ครับ
ได้เลยอย่างที่ตำรวจบอกต่อไปถ้าเก็บของทรัพย์สินมีค่าได้ ให้มันอยู่ตรงนั้นก่อน อย่าเพิ่งนำมา เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ทรัพย์สินเคลื่อนที่ความผิดฐานลักทรัพย์มันจะเกิดขึ้น มันไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้ผิดอะไร
เราก็บอกแล้วว่าเราคืนให้แต่เราถามว่าแต่ของเด็กปั๊มจริงไหมเราไม่ได้ว่าอุ้ยเราไม่คืน
ไม่ใช่ คือผมบอกแล้วว่าอย่าให้ทรัพย์มันเคลื่อนออกจากที่ที่มันตกครับ เจตนาเราดีแต่ว่าความผิดมันอาจจะมีได้
ก็ถือเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันครับว่าคราวหน้าถ้าคุณผู้ชมไปเจอทรัพย์สินจะเป็นเงินจะเป็นของตกอยู่ อย่าเพิ่งรีบเคลื่อนย้าย และพยายามเรียกคนแถวนั้นมาดูว่าอ๋อนี่เราเจอจริง ๆ นะ ถ้าจะหยิบจะเอาไปทำอะไรบอกคนอื่นด้วย หรือไม่ก็ต้องรีบไปต่อมาก็คืออย่าไปแวะตามร้านขายของแบบนี้เพราะควรจะไปที่สถานีตำรวจดีกว่าครับ
ผมว่าอาจจะต้องพูดให้ชัดว่าอย่าไปขยับเนี่ยไม่ได้ หมายความว่าขยับได้แต่ว่าต้องเอาไปให้ตำรวจนะครับถ้าบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวทรัพย์เคลื่อนที่โดนข้อหาลักทรัพย์ยักยอก ก็ต้องเคลื่อนแหละเพราะจะเอาไปคืนให้ตำรวจให้ตามหาเจ้าของแค่นั้นเองเจตนาจะได้บริสุทธิ์นะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ